One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมดักตอบ Channel นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม
L L Y Live กันอีกเช่นเคย
วันนี้เราก็อยู่กับแชมเปี้ยนที่มีชื่อว่าสาวน้อย jinx นะครับ
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้าโอหังแน่จริงก็เข้ามา
โอ้ยเพื่อนดึงสวย ตักวางเลยนะครับ สวยเพื่อน เออ อืม อืม ยิงเข้าไป ไอ้ตานี้มาครับผม ขอโทษด้วยนะครับ พอดีเข้ามาเวลห้าแล้วเมื่อกี้ โปรแกรมอัด โดยเจ้าสาวน้อย jinx มี skill ทั้งหมด สี่ skill ทุกคนก็คง รู้กันหมดแล้วแหละ โดย skill แรกเป็นการ เปลี่ยนจากปืนกลเป็น ปืนปลาฉลาม หรือปืนยิงระเบิดนั่นเอง ส่วน skill สองเป็นการยิง sniper แบบเอลซูใน อาร์ วี ส่วน skill ที่สามเป็นการวางกับดัก เมื่อศัตรูมาโดนก็จะ stun นี่ครับเดี๋ยววางให้ดู อันนี้ skill สองปึ๊บยิงชาร์จยิง skill สามวางกับดัก จระเข้งับนิ้ว เฮ้ยเลนโดนเลนบนโดนว่ะเฮ้ยเพื่อน โจมตีเลย เพื่อนโจมตีเดี๋ยวนี้เลยนะเพื่อนเพื่อนตรงไหนต้องโจมตีแล้วแหละ น้องหวานลุง ปึ๊บ เปี้ยง เมื่อกี้เผลอไปเล็งคลิป ล้อมไปดีล้อมไปดี เออ เก็บเลือดก่อนเก็บมานะ ยิงยิงยิงเข้าไป ตอดป้อมเลยครับต้นเกมได้เปรียบ late game สบาย late game ตัวนี้โคตรแรง บอกเลยโคตรแรงแรง ยิงไปเลยลูกพี่เปี้ยง headshot เอาเข้าไป เข้าไปเข้าไปเข้าไป จุ๊บเปี้ยงเปี้ยง แทงโคตรเป็นงานตามนี้แทงโคตรเป็นงาน แทงโคตรเป็นงานเลยครับเพื่อนๆ เอ้ยป้อมแรก เรียบร้อย Mission complete โอ้ยสิบสามศูนย์แล้วเหรอเนี่ย
โอ้โห อะไรวะสิบสามศูนย์แล้วเหรอ
ทีมดีอีสปอร์ต ทีมโคตรดีเลยนี่ สุดยอดไปเลย นาซัดตุ่ม
ยิง
ยิง เดี๋ยวไปกันป้อมก่อน หากใครที่ยังไม่ดูคลิปในการสอนปั๊มเลเวลก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ โดยเลเวลแต่ละเลเวลมันก็สำคัญยิ่ง ถ้าสมมติคุณไม่มีเลเวลคุณอาจจะสู้กับคนอื่นไม่ได้เนื่องจากคุณไม่สามารถปลดล็อก rune โอเค ใครยังไม่ดูก็สามารถเข้าไปหาดูกันได้ในในช่อง Doctor Channel นะครับ เปี้ยง เปี้ยง ยิงไป เปี้ยง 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 เรียบร้อยตอด ไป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  กลางกลาง กลางยับ กลางยับ โอ้โห ดึงอย่างโหด เปี้ยง โอ้ เจ็ดนาทียอมแพ้ สถิติใหม่ โอ้โห สถิติใหม่ในการเล่น โอ้โห สถิติใหม่ในการเล่น Victory โอ้โห Amazing Thailand เอาละครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมที่สองแล้วนะครับ เพราะว่าเกมเมื่อกี้จบไวเกิน เพียงแค่เจ็ดนาทีเกมก็จบแล้ว ยังไม่มันมือเลย ยังยิงไม่ค่อยได้เท่าไหร่เลย ต่อไปก็ตาต่อไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดเข้าไปหน้าเกมเลยนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็ยังเข้ามาในเกมกันแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ยังต้องไปเลนบนเหมือนเดิมนะ อัพ skill แรกก่อนเลย ที่ตามจริงอัพ skill สองก็ได้นะ skill แรกกิน mana โคตรเลย แต่ก็ไม่เป็นไร สำหรับพี่ก็แค่นี้
จิ๊บจิ๊บ
นี่ยืนกับตัวดึงอีกแล้ว ตอนเราต้องวางวอร์ดไว้กันเอาไว้ก่อน เขาเรียกว่ากันตายนะครับ ไม่ต้องทำอะไรมากรอเลย โอ้โหไอ้ อุ้ยเชดวัวโคตรเท่ครับจังหวะนี้ ปุ๊บเปิด skill นี่เลยยิงเป็นหมูเคลียร์ creep เร็วๆมันจะไถเรามันจะไถเราจะโอ้โหสวย สวย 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 สวยยิง ยิง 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 ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป เห็นไหมก็เพราะความโหดของพี่อะครับศัตรูวิ่งหนีหมด พุชอเปี้ยงเปี้ยง ไม่ถึงสองแล้วมันจะไถเราเข้าไปไปหรือเปล่า เปี้ยง เปี้ยง เปี้ยงพุชอเปี้ยงเปี้ยง โดนกดยับครับทีมนู้นโดนกดยับ ความโหดของพี่อะครับกดมันยับเลยอะ เปี้ยงเปี้ยง เปี้ยง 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 โอ้โห เอาวะตอนนี้เอาอีกแล้ว ก็แลกกันไปนะครับเปี้ยงเปี้ยงโอ้ยไม่โดนหรอกเพื่อน โชคดีไปหนู ถอยก่อนนะครับผม มานาเราหมดแล้ว อัพ skill สองนำเลยก็ได้ ไม่ยิงคลิปไกลๆแบบนี้ต่อเข้าไป เปี้ยงพยายามดู map นะดู map บ่อยๆ เผื่อเพื่อนมันมา gank ยิงไปเลยโอ้จบเปี้ยง กะมันดีๆนะจะได้ยิงไม่เปลือง โอ้โหนายทำอะไรเห็นไหมมันมาแล้วครับ มันจะมาตุ้ยเราเปี้ยง เปี้ยง แต่ก็ เออ ยิงเข้าไป นี่ครับข้อดีคือระยะการยิงมันไกลตัวนี้ ถึงคลิปก่อนผมจะบอกว่ามันไม่ดีแต่ถ้า เราเล่นดีๆมันก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย จะว่าไปก็โหดเหมือนกันนะเนี่ยเราอะ เปี้ยงเห็นไหมระยะยิงมัน ยิงได้สบาย แต่ถ้าสมมติมันโถมมาสามสี่ตัวก็ นอนร้องครับ นอนร้องเลย นายเตรียมเบ้าตาแดงได้เลยเพื่อนถ้ามันโถมมาสามสี่ตัว มันไม่มี skill หนี Attack เลย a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 ttack เลยเพื่อนโจมตีโจมตี attack ดึงมันมา ดึงมันมา ดึงมันมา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  ฮิวฮิวดึงมันมาฮิวยิงยิง ยิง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 เอาเพื่อนแตก จุ๊บ ต้องไปตายในป้อมนะครับ ปึ๊บ อ่า เอ้า
ใช้ที่ตัด
ออกตัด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 ออกฉากนี้ไม่นับตัดออกนะครับตัดออกตัดออกตัดออก <laughs> นึกว่ามันจะไม่นับคิวซะแล้ว ไม่มีใครค่อยมันไม่ค่อยวางบอร์ดกันเลยนะทีมเรา ปุ๊บแมปมันมืดหมด ปุ๊บ ฮัชชา ฮัชชุบปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อื
กลับตัวก็ไม่ได้
ม
เดินต่อไปก็ไปไม่ถึง
เออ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 ยิงเข้าไปยิงเข้าไป ต่อได้ต่อไปเลยตัวนี้ต่อได้ต่อไป ต่อไปเรื่อยๆเราไม่เมื่อยเราไม่เหนื่อย พูดอะไรของผม พูดอะไรของผมวะ ยิงไป พยายามปักหัวเรื่อยๆนะ ตรงนี้เลยน้องชาย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ สวยเพื่อนเออเออ อืม เฮ้ยป้อมป้อมป้อม ตัวอื่นมีตั้งเยอะตั้งแยะ ขามีขามีห้า นึกว่ามันจะทะลุ ไม่ทะลุเฉย โอ้ ไม่ทะลุเฉย ไม่ใช่สิตานี้นะโอ้โหเพื่อนโอ้โหโอ้โหโอ้โหเรียบร้อยแทงผม ปลาเพื่อนใครปลาบังเรา เดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งนะใครปลา ฟังของเราคนที่ป่าก็คือนาสัตนาสัตนาสักอย่างนึงเนี่ย แล้วค่อยมาเล่นกันในคลิปหน้าแล้วกัน วันนี้ก็โหดใช้ได้เว้ยเฮ้ย เฮ้ยจบปั๊บมาดิ มาดิ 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 เฮ้ยจบปั๊บมาดิ มาดิเพื่อน มาดิเพื่อนมาดิ เฮ้ยจบปั๊บปั๊บปั๊บ ไม่สามารถได้ได้มันได้แล้ว เปี้ยง เรียบร้อย เรียบร้อย ถอย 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 อันนี้จะหอยอ่ะ กัดมันเพื่อน ไอ้จระเข้ ไอ้เคกัดมันเค เคกัดมันเพื่อนยิงปุ๊บปุ๊บ เรียบร้อย แล้วมันขี้หมูขี้หมามากเลยครับ เพื่อนนั้นไม่เกรงใจเราเลยเหรอเพื่อน นายไม่เกรงใจเลยเหรอเราเลยเหรอ นายไม่เกรงใจเราหน่อยเหรอเพื่อน นายตีซะขนาดนี้ โอ้โห เกรงใจเราสักหน่อยก็ได้ ไอ้ไอ้ด้วงไอ้ด้วงด้วง จ้าตุ่มโคตรแรง เป็นอะไรที่ดีมากต้นเกม ตีด้วงได้ ฮัจจ้า จะเข้ามาเหรอ ตูม ยิง ยิง ยิงป้อมนะครับ จะจะป๊อป อันนี้เราไม่ดี โอเค สวยรับกันบน เนื่องจาก position เราไม่ดี ใครที่ยังไม่รู้ว่า position คืออะไร position แปลว่า ตำแหน่ง เชดมีสาระคลิปนี้ คลิปนี้มีสาระ ไอ้ ดักตอบก็มีสาระเหมือนกันนะเนี่ย ยิง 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 ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป กดให้ได้มากที่สุด ไอ้วัวมา วัวมา ตั้งไปเลย ปุ๊บปุ๊บ กัดมันเพื่อน ไอ้นุ่มกัดมัน ไอ้จระเข้ ไอ้เคกัดมันเค เคระเบิดได้ปะ นี่ไง เดี๋ยวผมจะอ่าน skill ให้ฟัง โยน sapper สามลูกที่จะระเบิดในระยะเวลาสั้นๆ sapper จะระเบิดเมื่อสัมผัส จำก่อนตอนนี้ ฟุบปับ บับ มาดิเฮ้ย มาดิเฮ้ย เฮ้ยแทงพี่มาแล้วน้อง นาสุดพี่มาแล้ว นาสุดแทงเลยเพื่อน บอม มานานไปแล้ว มานานไปแล้ว อยู่ต่อสุดยอดอยู่ ปั๊บปั๊บ บับ จ้าบับ ยิง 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 ยิงไป โอ้โห ดึงสวย หรือนายพุ่งเข้ามาเพื่อน นี่คือ passive ของมันนะครับ พอฆ่าได้จะวิ่งเลยแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ไอ้หยอกเล่น เดี๋ยวค่อยไปอ่านเดี๋ยวไปอ่านให้ฟัง passive passive การโค่นล้มศัตรูหรือสิ่งปลูกสร้างที่จีนเคยสร้างความเสียหายไว้ในสามวินาทีที่ผ่านมา จะทำให้เธอได้รับความเร็วเคลื่อนที่แบบ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะค่อยๆลดลงเมื่อเวลาผ่านไป และความเร็วโจมตีทั้งหมด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา หก วินาที ขอโทษนะเพื่อนๆที่เราไม่ได้ไปในไฟกับของนาย โอ้ โห เธอจะเอาอะไร ฮัจจ้า มาดิ มาดิ นัสพี่มาแล้ว นัสถอยมานัสถอยมานัสถอยมาปรับ ยิงอยู่เพื่อนยิงอยู่อย่าโซมาอย่าโซมา ฮัดขาไม่ขาไม่ห้ามปั๊ม จุ๊บปั๊บ เดี๋ยวเคลียร์คลิปก่อน เล่นทำไมเคลียร์คลิปเลยพวกเองเนี่ย ฮัดช้าปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บ โอ้โหเอาขาป้อมเลยเหรอเพื่อนฮัดจุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ฮัดจุ๊บปั๊บ เรียบร้อย วิ่งเร็วแบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โหโอ้โหยาสูโอเพื่อนโอ้โหเรียบร้อย มันเอาขาป้อมเลยเว้ยเฮ้ย บังอาจหยามเกียรติฉันนักนะเจ้าผู้บ้าเอ้ย โอ้ยการเล่นการเล่นการเล่น การเล่นเพื่อนใจเย็นน้องรัก เฮ้ยเกมนี้ตานี้ตึงอยู่นะ ใช้ได้เลยว่ะ เกมนี้ก็เกือบยี่สิบนาทีอะ เดี๋ยวผมจะตัดให้มันเหลือสักสิบห้านาทีแล้วกัน มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้ว ตำแหน่งพี่ไม่ดีเลยน้องรัก ฮุชช่อยิงเข้าไป ตำแหน่งเราไม่ค่อยดีแต่เพื่อนก็แบกจัดเลยตอนนี้ โอ้โห โอ้โห หมดตี้ ฝั่งเขาหมดตี้ โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลย โดยส่วนไอเทม ผมจะบอกไว้เลยนะครับ ผมลืมบอก ผมจะขึ้นให้เลยนะครับผม โอเค ทุกคนเห็นแล้วใช่ไหม ก็ไปออกตามกันนะ ตีป้อมเลยเพื่อน รีบจบ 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 ผมอยากยื้อเกมนาน เดี๋ยวคลิปตัดนานอีก มันตัดยากเหลือเกินคลิป แต่ละคลิป เฮ้ยสวยเพื่อนสวย โอ้โอ้โอ้ปั๊ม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 ยิงปั๊มยิงโคตรแรง โคตรเจ็บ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 โคตร สวยไหมหนุ่ม อุ้ยไหนรอดได้ ป้อมเหลือสี่ ปั๊บ ปั๊บ ถอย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 มาตีถอย อ้าวแต่ทีมเรามีมาตีด้วย ลืมไปเลยว่าเคยมีเธอ มาสเตอร์ยี นายไม่ได้ป่าแล้วเนี่ย สอง วางวอร์ดกันบ้างเถอะลูกพี่ วางวอร์ด โอ้โห จะแรงไปไหน ฮัชช่า ไม่ได้เดี๋ยวมันเผื่อมันมา ปั๊บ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  ฮัชช่า ยิงต่อไป จุ๊บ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 ขามีขามีห้าตูมไม่ตาย โอ้ยยืนโพซิชันผิด กาเล่นมากาเล่นมา ฮุจ้าฮุจ้า ฮุจ้าฮุจ้าฮุจ้า ฮุจ้าฮุจ้าฮุจ้าเรียบร้อย จังหวะนี้นาซัดนาซัดเข้าไปเออฮือถูกสับหัวแตกเลยครับพี่น้อง เข้ามาดีเพื่อน เข้ามาดีนายเข้าแล้วนายกลับไม่ได้นะเข้าวงการนี้กลับนายกลับไม่ได้นะเพื่อน เออเออเรียบร้อยไอ้วัววัวมาวัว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 เอื้อ ไม่ได้เพื่อน ฮุชป่า ฮุชาฮุชาจังหวะนี้ฉันจุก จุกยิงเปี้ยง ฮุชานายถูกจระเข้จำกัดแล้วเพื่อน เข้าไปไฟต่อได้ฮุชายิงว่าวไปแล้ว จ้า ฮุชาฮุชาฮุชา ถอยมาไอ้หนุ่ม ช่าวางไอ้เคดักไว้ ถอยไปเลยน้องสาว กลับบ้านแล้วนะจ๊ะ โอ้ยว้าแบบคนสร้างที่ ชอบ อ่า ถอยเข้าไป ว่าจะไม่ทำตก เรียบร้อย ฟอ เกือบหมดตี้เหลือตัวอะไร เหลือกาเรน กาเรนนายคิดว่านายเทพมากหรือไงอ่ะ นายคิดว่านายเทพมากเหรอ คิดว่านายจะต้านทานพลังของฉันได้หรือยังไง นี่จระเข้งับตูดไป ตูดโอ้ยเจ็บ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 ลืมไปกาเรนโหด มันไม่ใช่เทนเหมือนในอาวีนั้นที่กว่าจะฆ่าแครี่ตายอ่ะ มันคนละเกมเป็นยังไงล่ะไอ้หนุ่ม แทงวางตัวโหดกว่า carry ด้วยซ้ำไป การเล่นแบบนี้บอกเลยหนึ่งหนึ่ง carry ร้อง ถึงจะของตายชิ้นอะ carry ร้องบอกเลย นาซัด โอ้โหนาซัดหวดนาซัดหวดนาซัดหวด หวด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 ปูแปลงร่างแล้ว แปลงร่างเป็นตัวใหญ่ ไอ้มะเร็ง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 ค่ายมะเร็งเออนั่นแหละไอ้มะเร็งนั่นแหละค่ายมะเร็ง ผู้ชอบบัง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  มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วต้องปิดเอาไว้ต้องปิดเอาไว้ถูกฉลามพี่ขบเลยน้อง ถูกฉลามกัดถูกฉลามกัดยิงยิงยิงผมถูกฉลามกัดยิง ฮิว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 ยิงยิงปั๊บปั๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โห frame rate frame rate frame rate ตกยิงยิงปั๊มยิงปั๊ม เย้ในที่สุดชัยชนะก็เป็นของเราจนได้ Victory เยี่ยมยอด เอาละครับพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนหากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ก็มีแค่นี้ครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
Fire when the strobe hits you.
That's it, Brian? Yes.